สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างคริสตัลพาเลซคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเจเรต จิลเลต มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเชลซีความพร้อมในวันนี้ สิงห์บลูมีโอกาสที่จะแพ้สองเกมเหย้าแรกของฤดูกาลในลีกเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แต่พวกเขาก็เอาชนะได้สี่ครั้งติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกที่ทำศึกลอนดอนได้ในรังสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยเก็บคลีนชีทได้ในสามครั้งหลังสุดด้วย เอนโซ มาเรสกากุนซือชาวอิตาลีพักเปโดรเนโต เวสเลย์ โฟฟาน่า และมาโลกุสโตในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกที่แพ้มาเมื่อกลางสัปดาห์แต่ทั้งสามรายมีโอกาสจะคืนทีมในเกมนี้ สำหรับโรมิโอลาเวียและริสเจมยังคงชวดเหมือนเดิม และคาดว่าจะกลับมาได้หลังช่วงเบรกทีมชาติ เรามาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนคริสตัลพาเลซกันบ้างความพร้อมในวันนี้ พาเลซเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกด้วยความพ่ายแพ้ทั้งสองนัดทั้งที่พวกเขาแพ้แค่สามเกม จาก สิบสาม นัดในลีกภายใต้การคุมทัพของโอลิเวอร์กลาสเนอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โอลิเวอร์กลาสเนอร์กุนซือชาวออสเตรียต้องเสียชาดี้ริอัดกองหลังที่ได้รับบาดเจ็บหัวเข่าในเกมคาราบาวคัพซึ่งเอาชนะนอริช เมื่อวันอังคารขณะที่มาเตอุสฟรังซาก็ยังชวดเหมือนเดิม ในรายของมาร์คเกฮีก็ปักหลักกับทีมต่อไปหลังผ่านพ้นวันเส้นตายแล้วแม้จะโดนนิวคาสเซิลตามจีบหนักก็ตาม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เชลซีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยโรเบิร์ตซานเชส มาโลกุสโต เวสเลย์โฟฟาน่า ลีวายโคนวิล มาร์คกูกูเร่ มอยเซส เกเซโด เอนโซ เฟร์นันเดส โนนี่ มาดูเอเก้ โคนพาวเมอร์ เปโดรเนโต นิโคลัส แจ็กสัน คริสตัลพาเลซจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีม โดยดีนเฮนเดอร์สัน เนธาเนียลไคล มาร์คเกฮี คริสริชาร์ด ดานิเอล มุนยอส อดัม วอร์ตัน วิลฮิล ไทริก มิเชล ไดจิคามาดะ เอเบเรชีเอเซ ชองฟิลิป มาเตตา ทัศนะของคู่นี้ เชลซีจะกลับมาใช้ตัวหลักซึ่งก็ถือว่าเล่นกันได้ค่อนข้างลงตัวอีกครั้ง หลังปรับทีมเยอะในเกมยุโรป เมื่อกลางสัปดาห์ฝั่งคริสตัลพาเลซเริ่มต้นฤดูกาลไม่ดีแถมสถิติการเล่นในเดือนนี้ก็ย่ำแย่มองว่าเจ้าถิ่นจะทำได้ดีและจะเอาชนะได้ไม่พลาดลุ้นเม็ดยิงขาดเอา จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเชลซีเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไปด้วยประตู สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ